ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ทีมงานโชคดีทีวีรายการปศุสัตว์พารวยนะครับ ได้ออกเดินทางมาสัญจรมาที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เพื่อมาพบกับบุคคลท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งหลายท่านก็คงจะได้ยินเสียงผ่านหน้าจอทีวี รายการปศุสัตว์พารวยมาบ้างแล้วนะครับ วันนี้เราเดินทางมาเพื่อจะมาพบกับท่าน เพื่อจะให้ท่านได้รับทราบข้อมูลดีๆนะฮะเกี่ยวกับธุรกิจที่ท่านดำเนินอยู่นะครับ และก็ในวันนี้เราก็ได้มีโอกาสพบกับบุคคลอีกหนึ่งท่าน ซึ่งเรียกว่าเป็นผู้ที่มีบุญคุณนะครับซึ่งกันและกันเป็นผู้ที่มาบอกต่อเป็นวิทยาทานนะครับ ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้พบกับนะท่านทั้งสองในวันนี้นะครับ ท่านดรครับ วันนี้เราเดินทางมาก็แต่เช้าวันนี้เรามากันตรงไหนอย่างไรครับท่านครับ
ครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าทุกกระแสเสียงต้องการรู้อย่างยิ่งเลยว่าฟาร์มขนาดใหญ่ที่เลี้ยงหมูเป็นจำนวนถึงครึ่งหมื่นตัวนะฮะมากกว่าครึ่งหมื่นตัวตัดสินใจมาใช้โกรฟีดได้อย่างไรวันนี้เราจะไม่คุยด้วยตัวของเราเองแต่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับเจ้าของที่ใช้จริงๆแล้วก็ได้ผลลัพธ์จริงๆนะครับไปพบกับท่านพร้อมๆกันเลยครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ก่อนอื่นนะขอให้พี่แนะนำตัวหน่อยครับว่าชื่ออะไรอยู่ที่ไหนนะครับตรงนี้ครับ
ครับผมชัยวัฒน์ สิริทรัพย์พูลผล เป็นเกษตรกรที่เลี้ยงหมู
ครับ
มาประมาณ 17 ปีแล้วก็เป็นอาชีพที่ ทำรายได้ ไม่ร่ำไม่รวยแต่ก็อยู่ได้พอดีผมมาใช้โกรฟีดตัวนี้ก็เลยทำให้
ครับ
ทางบริษัทที่ผมส่งหมูให้นั้น มีความแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมน้ำหนักมันได้ยังไงอะไรเงี้ย
ครับพี่
ผมก็เลยลองใช้ดูก็เป็นที่น่าอัศจรรย์คือว่ามันน้ำหนักมันได้ขึ้นมาจากหมูที่ น้ำหนักไม่ได้เลยเนี่ยก็กลับขึ้นมาได้มาทันตัวที่ใหญ่ๆแล้ว
ครับ
มันก็เลยทำให้ผมประทับใจตรงโกรฟีดก็เลยต้อง
ครับ
นำมาใช้และสั่ง ทาง บริษัทบวรมาใช้ เพื่อที่จะให้หมูได้มีกำไรมากๆขึ้นครับ
ครับ
ครับผมเอาละครับพี่ ก่อนอื่นที่จะฉายภาพความสำเร็จนะเกษตรกรที่เลี้ยงหมูเนี่ยเขาอยากจะรู้ว่าปัญหาที่แรกเริ่มเดิมทีเนี่ย ที่เกษตรกรที่เลี้ยงหมูเนี่ยเขาเจอเหมือนกับเราผมว่าไม่แตกต่างอะ สิ่งที่พี่เจอนะครับก่อนที่จะมาเจอตัวโกรฟีดเนี่ยมันคืออะไรบ้างครับ
อย่างเช่นหมูไซส์เล็กก็คือหมูที่ไม่ได้รับนมเหลืองจากแม่มาก็จะมีภูมิคุ้มกันน้อย
ไซส์เล็กหมายความว่าไงพี่
คือน้ำหนักมันจะพอกแบบว่าหมูเนี่ยจะซีดผอม
อืมคือเอามาลงพร้อมๆกัน
เมื่อได้ ครับผม
แต่ว่า ไอ้เจ้าตัวไซส์เล็กเนี่ยคือมันโตไม่ทันเขา
ไม่ทันครับเพราะไม่ได้รับนมเหลืองก็คือไม่มีภูมิคุ้มกันจากแม่
อืมครับ
ก็เลยทำให้กินอาหารน้อย
แล้วแต่ก่อนนั้นน่ะแต่ก่อนนั้นพี่แก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไง
ก็โดยการทุบทิ้งครับ
โอ้โห ทุบทิ้งก็คือจำหน่ายว่าตายไปเลย
ครับผม
แล้วเสียดายไหมฮะ
ก็เสียดายไม่ได้ทำยังไงครับ
ทุกท่านนะครับจะมีความรู้สึกไม่ต่างกันจริงไหมฮะอาจารย์พล
ครับ
นะฮะ
ก็เป็นที่น่าดีใจนะครับ ว่าวันนี้เราได้รับทราบข้อมูลเบื้องต้นนะฮะพอเริ่มสนทนากันนี่เรียกว่าพี่ชัยวัฒน์ก็ให้เครดิตให้ความสำคัญกับโกรฟีด
ครับ
แบบว่าให้แบบจาก
คือแทบจะลืมปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาหมดเลยอ่ะ
ท่าน คือท่านเนี่ยรับทราบแล้วนะครับอยากจะ
ครับ
บอกต่อท่านผู้ชมก็ให้ข้อมูลไปแล้วแต่ผมจะขอย้อนนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าการที่เราเดินทางมานี้นะครับเรามาที่ไหน
ครับ
ตรงนี้อยู่ที่ไหนตำบลอะไรพี่ฮะ
อยู่ที่
ครับพี่
บ้านดอนเจดี ตำบลดอนเจดีอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ครับที่นี่คือจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับนะผมมีบุคคลอีกหนึ่งท่านนะฮะวันนี้ก็มาอยู่ร่วมนะในรายการกับเรานะฮะเรียกว่าเป็นผู้ที่มีฮะบุญคุณหรือว่ามีการที่ได้มีโอกาสพบเจอกันนะฮะในงานแห่งหนึ่งนะแล้วก็ได้มีโอกาสนำเอาโกรฟีดมาแนะนำให้พี่ชัยวัฒน์บุคคลท่านนั้นชื่ออะไรฮะ
คุณสุพรรณครับ
นี่เลยครับ
คุณสุพรรณอยู่นี่ฮะ
นั่งอยู่ตรงนี้เลย
อันนี้รู้จัก
สวัสดีครับ
นี่ครับ
กัน
ผม
พี่สุพรรณนะ
นะ ครับ
นามสกุล
ครับนามสกุลวงปัญญาครับ
ครับอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ตำบลท่าเรือครับอำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ท่าเรือ อ๋อจังหวัดเดียวกันแต่อยู่ท่ามะกา
ครับผม
ครับ
นะกับพี่ชัยวัฒน์อยู่พนมทวนนะครับแต่ว่าได้มีโอกาสเจอกันย้อนไปนี่สักนานสักเท่าไหร่ครับที่ผ่านมา
ครับ
ประมาณสัก5-6 เดือนได้แล้ว
ไปงานศพญาติกันนี่แหละครับ
ไปงานศพญาติกันครับ
อ
5-6 เดือนที่ผ่านืมานะ
ม
ครับ
ครับ
ต้องถามพี่สุพรรณว่า พี่สุพรรณติดตามชมรายการผ่านช่องโชคดีทีวีอยู่ใช่ไหม
ครับผม
แล้วยังไงมีความประทับใจอะไรกับโกรฟีดฮะถึงได้มีการสั่งซื้อไปใช้
ก็รู้สึกว่าสุขภาพ ผมเลี้ยงไก่
ครับ
ไก่สุขภาพแข็งแรงครับ
อืม
ก่อนหน้าที่ไก่อะไร
ครับ
ไก่มันป่วยๆอยู่สุขภาพไม่ดี
ไก่อะไรครับ
ไก่ชนครับ
อ๋อไก่ชน
ไก่ชนนะ ท่านดร.เคยไปสนทนาเรื่องไก่ชนกับพี่ต้าที่กาฬสินธุ์ใช่ไหม
อืม ถูกต้องครับ
วันนี้ก็ได้มาเจอกับพี่สุพรรณนะต้องถามพี่สุพรรณว่าเลี้ยงไก่ชนกี่ตัวฮะ
ครับ
ผมเลี้ยงไม่กี่ตัวนะฮะทีนี้ผมอยากจะลองดูว่าโกฟีดเนี่ยใช้ได้ผลไหม
มันแน่จริงหรือเปล่า
อืม
ผล
ใช่
อืม
ปรากฏว่าแน่นอนครับ
ไหม
ครับ
สุขภาพไก่แข็งแรง
ครับ
ครับ
ขนงามหน้าแดง
อืม
แล้วก็ ขี้ไม่เหม็น
คือก่อนหน้านี่คือแน่ๆแหละคือไก่ไม่แข็งแรง
ครับ
นะแล้วก็นอกจากไม่แข็งแรงมีปัญหาอะไรไหมฮะไก่ชนเนี่ย
ก็อยู่กับสุขภาพอย่างเดียวถ้าสุขภาพ
สุขภาพเป็นหลักใช่ไหมท่านดร.
ครับคือถ้าสุขภาพของไก่ชนมันไม่ดีเนี่ย
อืม
มันก็จะไปชนกับเขาไม่ได้เรื่อง
อืม
ครับ
โกรฟีดพอใช้เสร็จปุ๊บนะครับมันจะทำให้เซลล์ของเขาเนี่ยแข็งแรง
แข็งแรง
ครับ
ดูจากไหนฮะที่แข็งแรงหงอนตั้ง
ขึ้น ครับ
อืม
หน้าแดงจริงไหมฮะ
หน้าแดงครับ ขนงามด้วย
นั่นไง
ครับนี่คือความสำเร็จของการนำเอาโกรฟีดไป
ครบเซตเลย
ครับเอามาใช้
ใช้กับไก่ชนนะ
ครับผม
ใช้อัตรายังไงให้พอจำได้ไหมฮะ
คือเราใช้อาหารเท่าที่เคยใช้อยู่แล้วก็เอาอาหารโกรฟีดเอามาโปรยใส่ผสม
โปรยเข้าไปในอาหาร
ในอาหารไก่
ไก่นะ
ครับผม
ไก่นี่จะคือจิก
ที่กิน
นะกินทั้งวัน
กินแค่พักเดียวเขาก็อิ่มแล้ว
อืมครับ
ใช้ปริมาณไม่เยอะ
แล้วไก่นี่ปกตินี่ขี้ไก่เหม็นไหม
อาหารไก่ก็น้อยลง ขี้ไก่เหม็นฮะ
แล้วหลังจากใช้โกฟีดไปไง
พอหลังจากใช้โกรฟีดไปแล้วขี้ไก่ไม่เหม็น
โอ้โหท่านผู้ชมครับ
แมลงวันก็ไม่มีครับ
ครับ โอ้โห
นี่ ถ้าเราจะเรียบเรียงว่าการที่เอาโกฟีดไปใช้กับไก่ชนเนี่ยหนึ่งก็คือสร้างความแข็งแรงนะ
ครับ
แล้วก็ ขี้ไก่ไม่เหม็น
ขี้ไก่ไม่เหม็น
นะฮะแล้วก็หงอนแดงหงอนตั้ง
หงอนแดงครับ
นะแล้วก็แรงหรือว่า
แรง
ทำ
ดีมากครับ
ไก่ชนนี่รู้สึกว่าจะแข็งแรงมากขึ้นเนี่ยนะเพราะฉะนั้น
แข็งแรงครับ
ครับ
ไก่ชนก็มีหน้าที่แหละทำยังไงจะให้ชนะ
ครับผม ถูกต้อง
นะฮะซึ่งเราก็ไม่ได้ส่งเสริมการที่จะเอาไปพนันขันต่อเลยนะเป็นกีฬาพื้นบ้าน
การพนันอะไรนะ ครับ ครับ
ก็ต้องขอบคุณนะสำหรับพี่สุพันธ์นะครับ
6,000 ตัว
อ๋อครับ
ครับ แล้ววันนี้ได้มีโอกาสมาเจอพร้อมหน้าพร้อมตากันนะฮะเพราะฉะนั้นพี่สุพันธ์ก็เลือกส่งมอบแล้วนะฮะได้สนทนากันอย่างไรฮะพี่ชัยวัฒน์ถึงได้เรียกว่าหลงเชื่อง่ายๆยังไงฮะ
ครับ
ผมคุยกันที่งานศพ ว่าลองเอาโกรฟีดลองไปใช้ดู เพราะเขาโฆษณาดู แล้วผมลองเอามาใช้แล้วรู้สึกว่า <coughs> ดีมากครับ
ครับ
ครับ
คือพี่ชัยวัฒน์นี่ยังไงก็ไม่เชื่อใช่ไหมครั้งแรกเจอกัน
ก็เลยแนะนำ เขาผมคุยเขาฟังแล้วเขาก็เชื่อครับ
อืม
เขาก็ถึงได้มาลองใช้ดู
อ๋อ
จะเป็นญาติไม่เชื่อได้ไง
อ๋อ คนเป็นญาติกัน
<laughs> ญาติแนะนำญาติบอกต่อ
ครับ
ก็เอามาใช้
ญาติก็คงไม่เอาสิ่งที่ไม่ดีมาแนะนำกันหรอกถูกต้องไหมฮะ
ครับ ครับ
ครับผม
แต่ว่าพี่ชัยวัฒน์นี่ยังไม่ได้ชมรายการทีวีช่องโชคดีมาก่อนนะ
ไม่เคยเปิดเลยโอ้โหอยู่ไกลเหลือเกิน151
อ๋อหมายความเลขช่องอยู่ไกล
ครับผม
ก็เลขก็ดูแต่เลขอยู่ใกล้ๆ
ครับ
ถูกครับ
โอ้โหนี่นะฮะต้องไป
3579
ปรึกษากับ
3579แค่นั้นแหละ
ผู้บริหารช่องโชคดีว่าให้เลื่อนเลขช่องมาใกล้ๆหน่อยนะ
แต่ตอนนี้ใกล้หรือยังพี่
โอ้โหตอนนี้เปิดปุ๊บก็เจอแล้ว
151 นั่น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 
นี่ เรียกว่าใจตรงกัน
ถูกต้องฮะ
จำง่ายๆ 151
ไม่ต้องขยับเลยนะ 151อยู่ตรงไหนก็เป็นช่องหนึ่งแล้ว
เอาละ ทีนี้ เราเข้าใจตรงกันแล้วว่าพี่สุพันธ์ก็มาแนะนำพี่ชัยวัฒน์
ครับ
พี่ชัยวัฒน์ก็ได้มาศึกษาก็คือเห็นว่าตื่นแต่เช้ามาชมรายการทีวี
เปิดทุกวันเลยทีนี้
นั่นไงเปิดทุกวัน
ก็เรียกว่าซึมซับเข้าใจแล้วว่าน่าจะใช้ประโยชน์ได้เพราะว่าพี่เลี้ยง
ครับ
หมูเป็นฟาร์มใหญ่
ครับผม
นะครับจุดเริ่มต้นนะครับนี่เราต้องขยายความว่าพี่ชัยวัฒน์เนี่ย คิดถึงอะไรก่อนเลยฮะที่ว่าเอาโกฟีดมาแล้วจะไปช่วยปัญหาซึ่งปัญหาเนี่ยทราบว่ามีหลายข้อแหละ
ก็คือหมูที่บริษัทเอามาให้เนี่ยมันมีประวัติมาว่าเลี้ยงยากมาก
โอ้โห
ก็เลยตัดสินใจเอาตัวนี้มาเลยเพราะสุพรรณบอกปุ๊บก็สั่งเลย
ครับ
ท่านดรครับ
ใช้เลย
หนึ่งกระสอบครับผม
ผมอยากจะให้พี่ชัยวัฒน์เนี่ยกล่าวเป็นอาจจะเป็นเรียงเป็นข้อๆสักนิดหนึ่งเนาะเพื่อจะให้ท่านผู้ชมที่ติดตามชมว่าฟาร์มขนาดใหญ่เนี่ยคงไม่ได้ตัดสินใจแบบปุ๊บปั๊บนะคงต้องศึกษามาพอสมควรแหละเพราะว่าเราอยากจะให้เกษตรกรทุกท่านนะที่ชมรายการเราเนี่ยได้เข้าใจเหมือนกับพี่ชัยวัฒน์เนี่ย
ครับ ครับ
พี่ชัยวัฒน์ช่วยกล่าวนิดหนึ่งนะว่า การที่ก่อนหน้าที่เราจะเจอโกรฟีดเนี่ยปัญหาเดิมๆเนี่ยถ้าเรียงเป็นข้อๆเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
คือว่าข้อแรกก็คือว่า เราจะ ทำยังไงนะให้หมูตัวเล็กๆเนี่ย มันจะมีน้ำหนักเท่ากับตัวใหญ่ได้และทันกัน
นี่คืออยากจะให้หมูโตเร็ว
อืมครับ ครับ
มีข้อ2ไหมครับ
ข้อสองก็คือว่าหมูที่เจ็บป่วยเนี่ยทำยังไงจะให้มันแบบว่าให้มันใช้ยาน้อย
ครับ
น้อยลง
อืม
แต่เมื่อเราได้ใช้แล้วหมูก็โตทันจริงๆและยาก็ใช้น้อยลง
ครับ
โอ้โห
2ข้อนะท่านนะ
ครับสองข้อแล้วนะ
เดี๋ยวอยากจะให้เยอะๆนิดหนึ่งนะเพราะว่าเราจะได้เข้าใจให้ครบถ้วนเลยนะท่านดร.ช่วยสอบถามท่าน
ครับ
ครับแล้วหมูที่เจ็บป่วยเนี่ยจะขี้เหม็นมากเมื่อเราให้ทานเรียบร้อยเนี่ยขี้ก็จะลดน้อยลงก็คือกลิ่นเนี่ยจะเบาลง
อืม กลิ่นขี้หมูเนี่ยนะ
ครับผม
ลดลง
ครับผม
โอ้โหท่านผู้ชมครับมันเป็นเรื่องยากเหลือเกิน
หมู ครับ
ที่จะทำให้หมูขี้ไม่เหม็นเนี่ยแต่โกรฟีดทำได้แล้ว
ครับ ทำได้ครับ
เฉพาะข้อนี้ก่อนนะพี่ชัยวัฒน์นะขณะที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะก็คือบ้านของพี่ชัยวัฒน์ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจาก
นะ ครับ
ฟาร์มหมูนะ
ครับ
ก่อนหน้าเนี่ยที่ยังไม่ใช้โกรฟีดนะกลิ่นเนี่ยเรานั่งอยู่เนี่ยเราได้กลิ่นไหม
ได้กินครับ
อืม
ตอนนี้ได้กลิ่นไหมครับ
ตอนนี้ไม่มีเลยครับ
แทบไม่มีเลยนะฮะ
นี่ท่านผู้ชมครับ พี่ชัยวัฒน์ได้กลิ่นขี้หมูไหม
ไม่ได้กินเลยครับ
เออ
นี่ไงก็ฟาร์มหมูอยู่ใกล้ๆเนี่ยไม่ได้กลิ่นได้ยังไง
ครับ
เพราะส่วนใหญ่คนที่มาก็จะเข้าใจว่าเลี้ยงไก่
อ้าว
ผมเลยต้องไปซื้อรูปหมูปั้นมาตั้งไว้เพื่อให้รู้ว่านี่เลี้ยงหมูไม่ใช่เลี้ยงไก่
นั่น
ครับ
โอ้โห
ครับ
ท่านผู้ชมฮะตรงนี้เป็นจุดไคลแม็กซ์จริงๆหมู 6,000 ตัวเนี่ย เหม็นที่สุดนะครับ
กลิ่นจะไปไกลแค่ไหนอ่ะลองคำนวณดูสิฮะ
ถ้า 6,000 ตัวเนี่ยอย่างน้อยๆฮะ3 กิโลเมตรเนี่ย เป็นลมเลยนะได้กลิ่นขี้หมูวันนั้นเราไปกันที่ไหน
ที่นครปฐม
ถูกต้องนั่นน่ะฟาร์มตั้งอยู่ประมาณ3 กิโลนะ
โอ้โห
ได้กลิ่นขี้หมูโอ้โหแทบเป็นลมเลยครับ
ก็
แต่ของพี่ชัยวัฒน์เนี่ยอยู่หลังบ้านนี่เอง
ฮะ ครับ
เรานั่งคุยกันอยู่เนี่ยไม่ได้กลิ่นขี้หมูเลย จนชาวบ้านบอกว่านึกว่าเลี้ยงไก่ จนพี่ชัยวัฒน์ต้องเอารูปหมูมาตั้งไว้ว่าที่นี่ฟาร์มหมูนะแต่ที่มันไม่เหม็นขี้หมูเพราะว่า
ครับ ครับ
ใช้โกรฟีด
ครับขออนุญาตเรียนถามนิดหนึ่งนะฮะเนื่องจากว่าเป็นฟาร์มขนาดใหญ่เนี่ย
ครับ
ก็คือพี่ชัยวัฒน์ไม่ได้ดูแลด้วยตัวเองนะฮะ
ครับผม
ครับผม
ต้องมีสัตวบาลใช่ไหมฮะ
มีสัตว์บาลช่วยดูแล
เป็นยังไงฮะหน้าที่ของสัตวบาลประจำฟาร์มของพี่ชัยวัฒน์นี่ทำหน้าที่อะไรบ้างครับ
ก็คือ ดูแลลูกน้องดูแลหมูที่มีสุขภาพไม่ดีก็ทำให้หาย อย่างเช่นฉีดยา
ครับ
<coughs> ดูแลเอาโกรฟีดให้กิน
อืม
เขาก็ถ่ายรูปก่อนใช้ไว้แล้วหลังใช้ก็ ดีใจมากวิ่งมาบอกเลย
โอ้
ครับ
ครับ
ท่านดรครับเรื่องสัตวบาลเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมนะว่าท่านมีหน้าที่เนี่ยจะต้องดูแลตามวิชาชีพของท่านเนี่ย
ครับ
หลักๆแล้วสัตวบาลดูแลเกี่ยวกับฟาร์มหมูเนี่ยดูแลอะไรบ้าง
ก็ส่วนใหญ่ก็ดูแลหมูสุขภาพหมู
ครับ
และหมูที่มันไซส์เล็กก็ต้องดูให้มันน้ำหนักได้แล้วก็โตเท่ากับตัวอื่นๆเขา
ครับ และท่านจะต้องคำนวณออกว่าอัตราการแลกเนื้อหรือ FCR เนี่ย
ใช่ครับผม
มันเท่ากับเท่าไหร่นะของพี่ชัยวัฒน์ก่อนที่จะใช้โกรฟีดนะ FCR ที่ มาตรฐานที่สุดเลยที่ดีที่สุดเลยเนี่ย
2.4
2.4 นะครับ แล้วหลังจากที่ใช้โกรฟีดไปแล้ว FCR ออกมาหรือยังครับ
ตอนนี้ก็ออกมาแล้วก็ 2.4 กว่าครับ พอใช้โกรฟีดแล้วก็ เหลืออยู่ที่ประมาณ 1.8 1.9 ครับ
โอ้ โอ้โห
ท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมครับ
นี่คือสิ่งที่พี่ชัยวัฒน์เจ้าของฟาร์มขนาดใหญ่นะฮะเรียกว่าเกินครึ่งหมื่นเนี่ย
นะฮะ ครับ
ได้ให้ความกระจ่างชัดว่าการที่ FCR แต่เดิมที่ยังไม่ใช้โกรฟีดนี่ท่านกล่าวเองนะ
2.4 นะ
2.4 นะท่านผู้ชมครับ
โอ้โห
แต่หลังจากที่ท่านเอามาใช้แล้วเนี่ยสัตวบาลเป็นผู้วัดใช่ไหมฮะ
ครับผม
ค่านี้นะฮะไม่ได้มาเพราะ
ผิดพลาดไม่ได้ครับ
คือมีหลักวิชาการ
ครับ
และตัวเลขออกมาชัดเจนที่ท่านยืนยันมาเนี่ยนะก็คือ
หมูโตเร็วและใช้อาหารน้อยครับ
ครับ ครับแล้ว
น้ำหนักดี
ตัวเลข
FCR มีค่าเท่ากับ
FCR คือมีค่าเท่ากับการใช้อาหารนี่เองครับ
ครับได้เท่าไหร่ฮะ1
1.8 ไม่เกิน
ท่าน
1.9 ครับ
ครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โหไม่เกินนะ
สิ่งที่หลายท่านนะฮะก็ติดตามแล้วก็เฝ้ามองอยู่ว่าการที่โกรฟีดจะไปช่วยลดFCR
ไม่เกิน 1.9 นะ
เนี่ยได้หรือเปล่านะครับนี่คือสิ่งที่เป็นรูปธรรมที่สุด
ใช่ครับ
ว่าฟาร์มชัยวัฒน์ฟาร์มนะของพี่ชัยวัฒน์เนี่ยได้ปรากฏหลักฐานนะครับซึ่งเราก็มีตัวเลขนะครับที่เปรียบเทียบให้เห็นว่าระยะเวลาห่างกันไม่เท่าไหร่นะเรียกว่าไม่กี่เดือนหรือว่ายังอยู่ใน เรียกว่ารุ่นนี้นะ คือรุ่นที่จับขายไปเนี่ยนะ
ครับผม
ตัวเลขออกมาแล้วชัดเจนนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็น เรียกว่าคุณสมบัติของนวัตกรรมโกรฟีด
ครับ
ที่เด่นชัดที่สุดข้อหนึ่ง
ใช่ครับ
นะครับ
และที่สำคัญที่สุดพี่ชัยวัฒน์บอกว่าเสียดายนะมาเจอช่วงปลายน้ำก็คือหมูที่จะคัดออกขายแล้วไง ยังได้ FCR 1.8 ไม่เกิน 1.9 แม้ถ้าใช้ตั้งแต่ต้นน้ำนะพี่ เก็บข้อมูลตรงนี้ไว้ให้ผมหน่อยเพราะมีเกษตรกรเราทำได้ 1.6
อืม
1.6 ฮะ ของพี่นี่เนื่องจากว่าใช้ตอนปลายและ ช่วงระยะไม่กี่เดือน
คือเลี้ยงไปแล้ว3 เดือน
ใช่
แล้วมาใช้อีกประมาณ2 เดือน
เดือนกว่าๆ
เดือนกว่าๆเพราะพี่จับขายรุ่นที่แล้วนี่150 วันนะพี่
ครับผม
ครับ
นั่นแหละ
นะฮะ ทีนี้เราก็ทราบกันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับว่าหมูเนี่ยไม่ได้กำหนดด้วยระยะเวลา แต่กำหนดที่ น้ำหนัก
น้ำหนักครับ
ถ้าได้100 โลเมื่อไหร่ขายได้ทันที
ครับผม
1 เดือน 2 เดือนไม่จำเป็น
ครับ
3 เดือน 4 เดือน 5 เดือนไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น
จำเป็นอยู่ที่100 กิโลเมื่อไหร่
ครับผม
เอาละครับทีนี้สนุก
ครับ